คลิปนี้ก็กลับมาเจอกันอีกนะครับ เป็นคลิปที่ ซ่อมนะครับ แอล อี ดี Samsung นะครับ Samsung รุ่น รุ่นนี้ยังมีขายอยู่นะฮะยังมีขายอยู่ท้องตลาดนะครับ เป็น U รุ่น ยู เอ สามสิบสอง เอ็น สี่พันสาม นะครับ ลูกค้าซื้อไปใช้แล้วบอกว่าไฟไม่เข้า ดูไปสักพักมันก็ต่ำเองดับเองนะฮะ พอดีผมเช็คดูละฟิวส์มันขาดครับ ฟิวส์มันขาดก็เลยซ่อมบอร์ดครับบอร์ดนี้ซ่อมนะฮะ เป็น one board นะครับ one board ก็คือ ทั้ง supply กาวร้อน นะครับ กาวร้อนกาวเย็นอยู่ในบอร์ดเดียวกันนะครับ ซึ่งบอร์ดพวกนี้มันซ่อมยากนะครับเพราะว่ามันเป็น ไดโอดชิปเป็น C ชิปนะครับ ไอ ซี ชิปทั้งหมดเลยมันซ่อมยากแต่ผมพยายามซ่อมแล้วฮะ ครั้งแรกมัน ฟิวส์มันขาดผมก็เลย ไล่เช็คดูไดโอด bridge นะครับปกติ C ปกติ ไดโอดพวกนี้ปกติหมดนะครับ เช็คดูหมดละ เช็คดู นะครับ MOSFET ตัวนี้ ช็อตนะครับ วัดขึ้นทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็มีไดโอดชิป เอส เอ็ม ดี ช็อตตัวหนึ่งผมก็จะใช้ไดโอดธรรมดาใส่ไปแทนนะฮะนะฮะ ใส่แทนเลย ก็ยังไม่ดีอีก พอวัดไฟเสียบปลั๊กวัดไฟ ไฟมันก็ ลดลงไปเรื่อยๆนะครับลดลงไปเรื่อยๆปุ๊บ ผมก็เปลี่ยนไดโอดตัวนี้ ธรรมดาใส่ตอนนี้ไฟนิ่งแล้วครับนิ่ง พอเปลี่ยน ไดโอดนี้ปุ๊บเปลี่ยน ไอ ซี ได้ แปดขาตัวนี้นะครับ ก็ยังไม่ผลิตสัญญาณพันออกมาเพราะว่า ไอ้ หม้อแปลงไฟแบกอินเวอร์เตอร์ตัวนี้สองขาตัวนี้มีไฟนะครับ แต่ไอ้สองขาตัวนี้ MOSFET ตัวนี้ ไม่ยอมผลิตสัญญาณพันออกมา เพราะว่ามันใช้เวลาใช้เวลานะฮะหลายหลายวันนะฮะที่ซ่อมบอร์ดตัวนี้นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจนะครับ หาบอร์ดใหม่นะครับ หาบอร์ดใหม่ที่เป็น one board เลยครับมาเปลี่ยนเลยเพราะว่าลูกค้าเร่งมาแล้ว ต้องรีบปิดงานนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ได้บอร์ดใหม่มาละ บอร์ดนี้คือ ผมว่า มันใช้เวลาในการซ่อมซ่อมแซมมากเยอะหลายวันนะครับ ยังไม่เสร็จเลยครับ ต้องหาสัญญาณพันมาจ่ายให้ ขาไฟแบกอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะฮะ ตอนนี้ผมได้บอร์ดใหม่มาแล้วนะครับ ขี้เกียจแล้วครับขี้เกียจซ่อมแล้ว ครับ หาบอร์ดใหม่มาได้แล้วนะฮะ ที่เป็นวันบอร์ดนะฮะ มันจะค่อนข้างซ่อมยากนะฮะ ซ่อมยากมาก เพราะว่ามันอยู่ในในบอร์ดเดียวกันนะครับ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นกาวร้อนมันก็จะเป็นเส้นทึบสีขาว เห็นไหมฮะ ทึบสีขาว อันนี้คือกาวร้อน กาวร้อนก็คือเวลาเราเสียบปลั๊ก ถ้าคนไม่มีความรู้ไม่มีความชำนาญนะครับ แต่นี่ไฟดูดเสียชีวิตเลยนะครับ วันนี้แรงไฟสูงมากเลยนะฮะ สามร้อยกว่าโวลต์นะครับ ต้อง ต้อง ต้องผ่านมอดฟงมอดเฟดอะไรครับ แปลงออกมาใช้งานดีครับนะฮะ เห็นไหมฮะ ใช้งาน อันนี้คือกาวเย็น กาวเย็นก็คืออยู่รอบนอกกรอบแถบเส้นสีขาวนะฮะ คือจับต้องได้หมดครับพวกนี้ไม่ดูดนะฮะ เป็นแรงไฟต่ำแล้วนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจซื้อบอร์ดใหม่มาเปลี่ยนเลยครับ แต่ส่งงานแล้วครับ เพราะว่าลูกค้าเร่งมาแล้วฮะ เดี๋ยวเราลงมาประกอบนะครับ ประกอบแล้วก็ลองเครื่องกันเลยนะฮะซ่อมทั้งวันเลยนะครับวันนี้ ไม่เสร็จสักที งานซ่อมนี่มันยากนะฮะ ที่มันเสียมาเราซ่อมให้มันดีอ่ะ ซ่อมยังไงก็ได้ครับให้มันดี เอาไหมครับ ฝนจะตกหรือเปล่านะ อ๋อ พัดลมเป่า เดี๋ยวหยุดกล้องนะครับ ใช้เวลานาน ครับผม ตอนนี้ก็ประกอบบอร์ดใหม่ใส่เรียบร้อยแล้วฮะ ที่หามานะฮะ บอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวมาลองเครื่องกันนะครับ ลองเสียบปลั๊กดูว่าทำงานไหม แล้วก็ประกอบนะครับ เหนื่อยนะครับ ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ปวดหัวนะครับ ซ่อม ดีก็ดี ซ่อมได้ก็ดีใจนะ ซ่อมไม่ได้ก็ หาตัวเสียกันต่อไปนะครับ ช่างอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ไม่มีอะไรตายตัว ซ่อมไปวนไป อุ้ย โอ้ย กล่องร่วง กล่องร่วงแล้วครับ ขออภัยครับ มันเป็นธรรมชาติ โอเค โอเค กล้องร่วงนะครับ ขออภัยนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกนะครับ อ่า เห็นไหมฮะ บอร์ดใหม่ก็ดีอย่างนี้นะครับ โอเค เยี่ยม เดี๋ยวลองเสียบสัญญาณทีวีเข้านะครับ
เหม็นเหล้า
สายสัญญาณจะอยู่ไกลหน่อยครับ ที่แคบนะครับ ที่มันแคบมาก
ช้อปปี้มีบริการเก็บเงินปลายทางลูกค้าใหม่รับโค้ดส่งฟรี สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เลยที่ Shopee สปอนเซอร์ลุ้นล้านแค่กรอกรหัสใต้บาร์โค้ดสิบเอ็ดหลักและได้กระป๋องแปดหลักทางไลน์แอดสปอนเซอร์ไทยลุ้นรางวัลรวมกว่า ห้า ล้านบาท ตั้งแต่ หนึ่ง มีนาคมถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
หืมทรีทเมนต์ช่วยให้ผิวดูกระจ่างใส ลองใหม่วาสลีนกลูตาไฮยาเซรั่ม Burst โลชั่นผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า เผยผิว dewy ดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน ใหม่วาสลีนกลูตาไฮยา ฝุ่นควันและ พี เอ็ม สองจุดห้า
ส่งงานแล้วนะครับ ส่งงานปลายทางแม่แจ่มนะฮะ
ทำให้ผมยิ่งมัน ด้วย สูตรใหม่ Detox Nourishment เนื้อแชมพูใสที่มี micellar และ
สามสิบสองนิ้ว ชัดแจ๋วชัดเจนนะครับ
Pink Salt Moisture ผสานพลังดีท็อกซ์สิ่งสกปรกและความมัน บำรุงให้ผมนุ่มไม่มัน Dove ตัวท็อปแชมพูใส micellar เปิด
ครับผม
list รายชื่อคนที่โพสต์สนั่น
โอเคนะครับผมส่งงานเรียบร้อยนะฮะ คือตัดสินใจเปลี่ยนบอร์ดเลยนะครับ งั้นไม่จบนะครับ ไม่จบ
ฟังลึกๆจากปากลูกเกดเผ็ดมัน และแอนนาก็พร้อมขยี้ ติดตามในคืนนี้ในรายการ เผ็ดมันบันเทิง
สองทุ่มสี่ห้าพร้อมทัวร์ลงนะพี่เกด
ชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับผมกดกระดิ่งนะครับผมขอบคุณที่
ชุดเก่งของ
เข้ามาติดตามนะครับ
รัก
ทุกท่านนะครับที่กดเข้ามาติดตามทุกคลิปนะครับ ผมว่าคลิปแต่ละคลิปไม่มีประโยชน์
รู้ตัว
มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนช่างนะครับ
นวัตกรรมใหม่
ที่กำลังศึกษานะครับ
และใยผ้าจากการ
ผมก็ไม่ใช่ว่าเก่งมาจากไหนนะครับผมก็ยังจริงๆผมก็ยังไม่รู้
พิเศษแบบ
อะไรหมดทุกอย่างนะครับคนเรามันไม่มีวันรู้หมดทุกอย่างหรอกครับต้องศึกษาไปเรื่อยๆนะฮะ
ที่เรารักอยู่
อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บางอย่างผมก็ยังยังไม่รู้การทำงานของมันเลยฮะ
หรือไม่กินหรือกิน
ผมก็ไม่ได้เรียนสูงมาจากไหนครับ
เก้ามา
ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ
สมูทตี้สตรอเบอรี่
เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับวันนี้ก็จบคลิปนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ ยังไงก็ คอมเมนต์มาได้นะครับถ้าผมตอบได้ผมก็ตอบ ถ้าตอบไม่ได้ผมก็จะหาข้อมูลมา ตอบให้ทุกท่านที่ถามเข้ามาไอสัญญาณที่ปรากฏ ที่ช่องหายก็คือเป็นที่กล่องดิจิตอลนะครับผม ครับวันนี้ก็คืนนี้ก็ขอเป็นคืนนี้ดีกว่าครับว่าตอนตอนนี้ตอนคืนแล้วฮะ จบเพียงแค่นี้นะครับผม ติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับทุกท่าน